ใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวนนทบุรี ก็คงจะคุ้นเคยกับทำเลราชพฤกษ์นครอินทร์กันเป็นอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่า โซนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งโซนที่รวบรวมเอาไลฟ์สไตล์และ community area ที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนทุก gen เข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัวมากๆ และที่สำคัญเลยก็คือเรื่องการเดินทางที่สะดวกสบาย เชื่อมต่อได้ทั้งถนนราชพฤกษ์ ถนนนครอินทร์ ถนนพระรามห้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Bangkok Review ค่ะ ในวันนี้นะคะ กิ่งจะขอพาทุกคนมาอยู่กันที่ The Nont Project ไฟว์ New Design ทำเลพระราม ห้า โดยบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ มีเนื้อที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ทั้งหมด สอง คัน โดยทาง Bangkok Asset ของเราได้ทำการรีโนเวทใหม่ในสไตล์ Urban Minimal ทำให้บ้านมีความเรียบง่าย แต่ยังคง feeling ความอบอุ่นไว้แบบนี้เลยค่ะ โดยเขาได้ให้พื้นที่โล่งๆ เป็นพื้นที่สีเขียวบริเวณรอบบ้าน ไว้ใช้งานได้ตามใจชอบด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นกิ่งเนี่ย กิ่งว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สามารถจัดเป็น sidewalk garden สวยๆ ไว้เพิ่มบรรยากาศให้ตัวบ้านได้เลยค่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่า ภายในบ้านเขาเน้นใช้เป็นโทนสีสว่างนั่นเองค่ะทำให้บ้านดูไม่ทึบ และเขายังมีช่องหน้าต่างและประตูบานใหญ่เพื่อช่วยในการรับแสงทำให้บ้านดูโปร่งโล่ง อยู่แล้วไม่อึดอัดค่ะ และ living area ตรงนี้ก็ให้มากว้างมากเลยค่ะ แยกให้มาเป็นสองส่วนเลย ก็คือโซนต้อนรับด้านหน้า แล้วก็โซนสำหรับจัดเป็น dining ด้านใน ซึ่งจะอยู่ใกล้กับห้องครัวแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีห้องด้านล่างไว้ให้ด้วยค่ะสำหรับครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุ หรือต้องการห้องด้านล่างไว้ใช้งาน ก็สามารถจัดสรรได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ ส่วนห้องครัวของบ้านหลังนี้นะคะ เขาได้ให้เคาน์เตอร์มาในรูปแบบ L shape ค่ะ และติดตั้งระบบไว้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าของบ้านท่านไหนที่อยากจะติดเป็นเครื่องดูดควันเพิ่ม ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลามาทำเพิ่มเองเลยค่ะ หรือถ้าใครเน้นการทำครัวหนักๆ ก็สามารถ move ออกมาทำพื้นที่ครัวด้านนอกตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ กิ่งบอกเลยว่าเขาให้พื้นที่มากว้างจริงๆค่ะ พอขึ้นมาชั้นสองนะคะ ก็จะเจอกับพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เขาได้ให้พื้นที่มากว้างพอสมควรเลยนะคะ เราสามารถจัดเป็นมุมพักผ่อน หรือจะทำเป็นโซนวางหนังสือของลูกๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และทางซ้ายมือของกิ่งตรงนี้ก็คือห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ หลังนี้เขาได้จัดพื้นที่ Master Bedroom มาให้แบบกว้างมากนะคะ เราสามารถจัดวางเป็นที่นอน King Size ไว้ที่มุมนี้ แล้วขยับไปจัดโต๊ะทำงาน หรือจะบิวเป็นตู้สำหรับไว้เก็บของใช้ส่วนตัว หรือใครอยากจะจัดมุมเป็น Walk-in Closet ในห้อง ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ อีกสองห้องตรงนี้นะคะ ก็สามารถจัดฟังก์ชันได้ครบ เหมาะกับการจัดเป็นห้องนอนเล็ก แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้งาน ก็สามารถจัดสรรได้ตามการใช้งานเลยค่ะ จะทำเป็นห้องสตูดิโอ ห้องเก็บของสะสม หรือทำห้องสัตว์เลี้ยงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือบ้านเดี่ยว The Nont Project ไฟว์ พระราม ห้า นั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์เลยนะคะ ที่ทาง Bangkok Asset ของเราต้องการรีโนเวทบ้านที่เคยเก่า ให้กลับมามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ที่นี่คือ The Nont Project ไฟว์ พระราม ห้า บ้านเดี่ยวบนเนื้อที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ตารางเมตร มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และสามารถจอดรถได้ สอง คัน พร้อมพื้นที่สีเขียวรอบบ้าน ที่ให้มาแบบจัดเต็ม สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของเจ้าของบ้านค่ะ ตัวบ้านได้มีการดีไซน์ใหม่ในสไตล์ Urban Minimal ที่ปรับลุคของบ้านให้อบอุ่นน่าอยู่กว่าเดิม โดดเด่นเรื่องทำเลการเดินทางที่สะดวกสบาย สามารถเชื่อมต่อถนนราชพฤกษ์ ถนนนครอินทร์ ถนนพระราม ห้า ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง เจ็ดจุดสี่เก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ หากสนใจนะคะ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนคราวหน้ากิ่งจะพาไปชมบ้านหลังไหน ฝากกดติดตามเราไว้ด้วยค่ะ Bangkok Asset ที่หนึ่งเรื่องบ้านมือสอง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ